เรืเ่องการออกกําลังกายค่ะคุณคะคือจะบอกเลยว่าการออกกําลังกายเนี่ยจริงๆแล้วเราทําได้ทุกที่จริงๆนะคะแล้วก็การออกกําลังกายแบบนี้คุณสามารถชวนแม่คุณออกกําลังกายได้เช่นเดียวกันเวลาที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วรถมันติดๆยาบนเบือ่อยาเซ็งยาแบบโอ้ตายไม่รู้จะทําอะไรขึ้นสเตตัสต,ตลอดเวลาหรือเปล่าออกกําลังกายในรถระหว่างรถติดก็ได้เช่นเดียวกันเชิญค่ะ คุณผู้ชมค่ะรถมันติดค่ะรถติดนี่มันเป็นปัญหาแบบทุกวันของคนกรุงอยู่แล้วอะรถติดจะทํะไรอะทําทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมจุดเหลือแค่แบบอือ้อ,อกระฉีก็ทําแล้วไม่รู้จะทําอะไรดีอะออกกาลังกายดีไหมคะออกกําลังกายกันในรถระหว่างรถติดกันค่ะเพื่อกล้ามช้องฟิตและเฟิร์มค่ะการนะคะไม่มารถังไม่ขยืนถูกปะ่คะ เราก็สามารถที่จะทำให้กล้ามท้องของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ลดไขมันได้โดยการซิดอัพในรถนั่นเองค่ะก็ระหว่างเรถติดอย่างนี้ตาเราก็ดูอยู่ตลอดนะตาเราไม่ได้คลาดสายตาเลยเลยเราก็ปรับเบาะค่ะปรับเบาะให้เอ็นลงไปนิดนึงเออตาเราอยู่ตาเราอยู่รถเคลื่อนเราเห็นแต่ในวนี้ไม่เคลื่อนเลยเออติดหนึบติดหนึบอ่าลงไปงี้เห็นเห็นรยะที่ตาเห็นแล้วซิดอัพค่ะซิดอัพแต่ส่วนบนขึ้นมา เกรงท้องอึ๊บคอ,อไม่ต้องงี้นะเดี๋ยวมันจะปวดคอไม่ต้องมากดคออย่างนี้เอาขึ้นมาอย่างนี้อึ๊บเฮึบอ่า,อาได้กราบเนื้อท้องได้กราบเนื้อท้องเห็นอยู่รถก็ยังไม่เคลื่อนอึ๊บทำไปเรื่อยๆค่ะสิตอัพนี่ทาได้เรื่อยๆเลยทจาจนกววารถจะเคลื่อนนะคะคุณทจาจนกว่าเราจะไม่ไหวเล็งนี้ นี่แล้วเราก็มีเบาะรองรับอยู่เอออย่าก,กดคอนะคะอย่าก,กดคอเดี๋ยวไปปวดคอนี่รถก็ยังไม่เคลื่อนสักทีอ๊ออ่ะสมมติรถเคลื่อนกระเด้งขึ้นมาขับต่อได้เลยสบายเห็นบ้ารถติดอย่ายไปงุดหงิดซิทอัพกันดีกว่าค่ะเห็นไหมคะรถติดติด,ตดแต่บางทีเราอาจจะได้ซิกแพ็กเป็นของแถมนั่นเองแต่อย่าลืมว่า ช่วยเข้าแบบว่าเกียร์ให้เป็นพีนิดนึงนะเบรกมือเหลือถ้ามันติดนานๆน,น,นะถึงค่อยทําไม่ใช่แบบแปบบ๊แบๆบอแบบู้ทำแล้วเดี๋ยวรถรถจะชนเอาต้องดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะคะและก่อนจากกันวันนี้ค่ะดิฉันอยากทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ว่าแม่เป็นคําแรกที่พูดได้อย่าให้เป็นคําสุดท้ายที่นึกถึงวันนี้ลาไปก่อนปราติสวสดค่ะ